แรกให้หนูแนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวก่อน ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแอนนาพีชยาค่ะ
อ่า
หรือว่าคนมักเอิ้นว่าแอนนาน้อยขี้ดื้อ <laughs>
อ๋อ แอนนาป่ะ
แอนนาค่ะ
แอนนาอ่ะที่มาที่ไปเป็นจังไดจึงไดมาอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
ค่ะก็หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วหนูสังกัดอยู่ที่เสียงอีสานเนาะค่ะ แล้วก็จบจากการแข่งขันฟีนิกซ์เสียงอีสานไป
เออ
หนูก็ได้พักแล้วกลับไปรับงานอีเวนต์ตามปกติ ทีนี้ก็เลยคิดฮอดเวที
อ๋อ
มื้อนั้นระเบียบปิดวง หนูก็เลยไปเบิ่ง แล้วก็เลยอยากย่างไปถ่ายรูปนำพ่ออยู่หลังเวที ก็เลยว่าพ่ออยากมาอยู่นำซั้นดอก
อ้อนจังซี่เลยป่ะ
ว่าจั่งซี้เลย
เออแล้วพ่อว่าจังไดบัดนี้มาบ่อีลาแบบนี้
พ่อก็เลยว่า เอ้า คันซั้นก็ add เฟซพ่อมาเด้อพ่อก็ว่าจั่งซี้เออ
อ๋อ
ค่ะก็เลยได้เว้านำกัน
เออ
แล้วก็เลยได้พูดคุย แล้วก็เออโอเคลงตัว แล้วก็เลยว่า
เออ
คันซั้นก็มื้อนั้นมื้อนี้ก็เข้ามาเซ็นสัญญา แล้วก็
ละ
ออกเริ่มเดินสายตั้งแต่ช่วงอีเวนต์ค่ะ
เออล่ามาแต่ใดมีแบบเสียงอีหยังมาจากการประกวดเวทีหยังบ่
มีปีที่แล้วที่เป็นฟีนิกซ์เสียงอีสานค่ะ
อ๋อฟินิกซ์อีสานเนาะ
แม่นค่ะ
เออเป็นจังใดบัดนี้ถึงได้มา
ก็เข้า top 10ค่ะแม่น
ครับเออ
แล้วก็หลังจากจบการแข่งขันไปก็สังกัดอยู่กับแม่นกอยู่ประมาณครึ่งฤดูกาลค่ะ แต่บ่ได้อยู่จนจบค่ะ แล้วก็ออกมารับงานอีเวนต์ ออกมารับงานลำซิ่งตามปกติค่ะ จากที่โน้นรับงานรถแห่
อ๋อ
เดินสายคอนเสิร์ตวาไรตีอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
เออ เป็นอย่างคือออกจากเสียงอีสาน
ตอนนั้นมันก็ด้วยความที่เราเข้าไปในนามฟีนิกซ์เนาะค่ะ มันก็มีอิหยังหลายหลายอย่างที่แบบเปลี่ยนแปลงไป หนูก็เลยว่าช่วงนั้นก็ประจวบที่หนูก็บ่ค่อยมีเงินนำ หนูก็เลยคันซั้นหนูขออนุญาตลาวง แล้วก็ออกมาหาเงินที่มันเป็นเงินด่วนก่อน แม่นค่ะ
นางเอกหมอลำต้องต่อสู้ฟัดฟันเยอะมาก ส่วนตัวคิดว่าตัวเองมีดีอะไรที่จะสู้กับคนอื่นบ้างเออ
เออมีดีอย่าง
เออ
ที่บ้านฟ้ากับผู้อื่นนะเออหลายเด้อีหลีเนาะเออ
อาจจะเพิ่งเปิดฤดูกาลนะ
อุ๊ย เป็นคำถามที่ยากแรง
เออ
เหรอ
เด้อ
สองนี่ครั้งที่สองเป็นบาวตีทั่วในกรุงเทพนี่เนาะของระเบียบอ่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาในเดือนที่สอง
เออ เออมีอย่างต่อสู้กับเพื่อนหลายแห่งหมอลำ
ครับ
อุ๊ยบ่กล้าสู้
จากร้อยจาก เออหนูมีอะไรจะสู้
น้องบอกว่าหนูบ่กล้าสู้ คันสิมาว่าในวงการหมอลำหมู่นี่หนูเป็นน้องใหม่เดะค่ะ
อ่ะ
หนูเป็นน้องใหม่แรง คือจั่งหนูมาอยู่ระเบียบนี่หนูมาทีหลังหมู่เลย หนูมาเรียนรู้ใหม่ ได้รุ่นพี่ค่อยค่อยสอน ถ้าถามว่ามีอิหยังที่สิชนะผู้อื่นได้บ่ หนูบ่กล้าเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่เพิ่น คนเราเก่งไผเก่งมันค่ะ แม่น อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิเอ็นดูเราบ่
เออ
มากกว่า
แล้วเราเก่งอะไรที่ว่าเราเก่งอะไรที่แบบว่าแฟนๆมาฟังแล้ว
ความเก่งความเออ
แบบว่าเออแบบเปิดใจเราให้เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราเก่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะด้วยหนูเป็นสายวาไรตีสาย entertain มั้งค่ะมาก่อน
อ๋อ
เวลาอยู่บนเวทีหนูก็จะ alert แหน่จักหน่อย <laughs> บ่เรียบร้อยน่ะ เป็นคนบ่เรียบร้อย
อ๋อ แบบว่าโก๊ะโก๊ะอะไรนี่เนาะเออแฟนคลับหลายแล้วเปล่ารู้หนู
อืม <laughs> บ่รู้ <laughs>
อ๋อหน้าเวทีอ่ะมันวัดได้ด้วยอย่างด้วยทิปบอกเคยได้มากสุดจะบาทหลายบอก ทิปมากสุดอ่ะ
ก็ได้มาลัย 2-3 หมื่นได้อยู่ค่ะ
เลิก
อ๋อสองสามหมื่นหนูก็เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ก็บ่ได้ได้บ่อยๆก็เพิ่งเคยได้แล้ว
เอ โอ้ แล้วหนูโชว์คิวโชว์ของหนูขึ้นตอนไหนอะไรยังไงลูก
มีโชว์แรกค่ะที่เป็นโชว์ไว้อาลัย แล้วก็เป็นบ่โสดบ่อนุญาตให้จีบที่โชว์กับน้องหยองต้าวหยอง
อ๋อ
แล้วก็มีโชว์เมดเล่แม่นางสิริพร
อ๋อ อ๋อ
กับเพลงสู้เพื่อน้องได้ไหม แล้วก็มีทุ่งลุยลายด้วยค่ะ ทุ่งลุยลายเป็นโชว์ปิดก่อนเป็น finale ปิดค่ะ
เอ๊ะพี่ยังไม่เคยดูเพิ่งเปิดฤดูกาลเขาวาง character เราว่ายังไงจะต้องร้องอะไร character ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยมีวางแผน
พ่อบ่ได้วางไว้เลยค่ะ
อ๋อให้เป็นตัวของตัวเองไปเลย
แม่นค่ะ
อ๋อแล้วตัวของตัวเราเป็นยังไงอะคะ
เออปวดหัว
<laughs> ก็โก้ไง
<laughs>
ฮะ
บ่เรียบร้อยเลย
อ๋อ
พ่อก็เลยว่าเออคันปีนี้ก็เป็นนางร้ายไป
แต่ เออ
โก๊ะๆจั่งซี้นะคะแม่นแล้วก็บทที่เราได้รับในช่วงลำก็สิเป็นแบบว่าเป็นลูกสาวหล้าขี้ดื้อมึนๆร้ายๆแหน่
อ๋อ
เออหนูอายุเท่าไหร่ปีนี้ลูก
เออ
อ่า <laughs> ปวดหัวเหมือน
บอกได้ 18 19
เหรอ
ปีนี้29
โอ้แต่หน้าเด็กมากเลยเนาะ
<chuckles>
เออหน้าเด็กหนูรู้ไหมว่าแบบว่าหนูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าอะไรนะกล้าโชว์พ่อก็เลยเห็นแววไงพวกพี่ก็เป็นสื่อมานานก็เห็นแววหนูไงเออหนูรู้สึกอย่างนั้นไหม
ขอบคุณค่ะ แม่น บ่รู้ <chuckles>
หรอ เออหนูมีเสน่ห์นะหนูกล้าพูดอ่ะหนูกล้าที่จะแบบ โต้ตอบถามตอบกับแบบสื่อแล้วอ่ะเออหนูคิดว่าตรงนี้มันคือแบบอะไรตัวตนของหนูที่แบบ
ค่ะ
ไม่นั้นหนูไม่กล้าออกโชว์เวทีแล้วจะพ่อจะดันมาเป็นนางเอกของระเบียบถูกไหมล่ะ เออหนูคิดว่าหนูมีเสน่ห์ตรงนี้ไหม
ค่ะ
เสน่ห์ของหนูอ่ะ
ก็ อาจจะเป็นความเป็นธรรมชาติ ค่ะแบบบ่ได้คนก็เลยจะเข้าถึงเราง่ายแหน่
ครับ
ค่ะก็เลยอาจจะเป็น
เออ
อีกอย่างหนึ่งที่สิเฮ็ดให้คนแบบว่าเข้าใจหนูง่าย
เออ
ค่ะ
เออตั้งเป้าตั้งเป้าวงการอนาคตของงานหมอลำหรือว่าแบบสิเนาะเพราะแบบว่าอยู่กับระเบียบจังซี่มันสิมีโอกาสหลายได้ล่ะเพราะว่าพอเพิ่นก็เฮ็ดหนังต้าวหยองเฮ็ดหนังเฮ็ดละครเฮ็ดซีรีส์ที่เอาตั้งเป้าหมายไว้บ่สำหรับในวงการ
ในใจหนูคืออยากไปให้ได้ไกลที่สุดอยากมีโอกาสได้เฮ็ดหลายๆอย่าง
อ่า อ่า
ค่ะด้วยเส้นทางการเป็นศิลปินของหนูเนี่ยตอนแรกๆน้อยๆเลยหนูอยากไป Big Mountain แรงอยากไปในนามศิลปินแต่ปีนี้มานี่ก็สิได้มีโอกาสได้ไปแล้วก็คือ
อ๋อ ได้ไปเนาะบิ๊กเมาน์เทนเนอร์ไป
แม่นค่ะก็คือวันที่7ที่สิฮอดนี้ก็สิได้ไป Big Mountain
เออ หนูก็ได้ขึ้น
ได้ขึ้นค่ะแม่นค่ะหลังจากนี้ก็คือความฝันแรกของหนูก็คือประสบความสำเร็จแล้วนั่นคือเกินฝันแรงเดะสำหรับเด็กน้อยแบบ
เออ เออ
No name บ้านนอกนักร้องบ้านนอกจั่งหนูคือเกินฝันแรงหลังจากนั้นก็คือหนูก็แอบคิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสได้ขึ้นแบบคอนเสิร์ตเดี่ยวบ้างก็อยากทำ
เออแล้ว
อยาก
เป้าหมายหนูอะไรไหมมีเงินสร้างบ้านซื้อรถนู่นนี่นั่นเหมือนแบบคนในวงการบันเทิงอ่ะ
อันนี้เป็นความฝัน
เป้าไหม
อันนี้เป็นความฝันพื้นฐานเนาะค่ะของทุกคนเนาะถามว่าอยากมีอยากได้บ่ก็อยากมีค่ะแต่ก็สิค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆค่ะก็บ่ถึงกับฟ้าว ค่ะ
เขารับหนูมาเป็นนางเอกเป็นตัวตลกหรือนางร้ายคะ
ตอนแรกพ่อว่าให้เป็นนางเอกค่ะ
แล้วยังไงคะตอนหลังยังไง
ได้เล่นตลก
ปีนี้หนักหลาย
ทีนี้ถามเสียงร้องเราถนัดแนวไหนอะไรยังไง ร้องร้องเนี่ยค่ะ
เอื้อนเหรอหรือกรหรือต้อยหรืออะไรลูก
เสียงร้องเนี่ยเราถนัดร้องเพลงแนวไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะเป็นถนัดเลยหนูถนัดแบบวาไรตี entertain มากกว่า ด้วยประสบการณ์เรามาทางนั้นหลายกว่า
ครับ
ส่วนหมอลำนี่เรียนรู้มาเรื่อยๆค่ะเรียนรู้มาเรื่อยๆแต่ว่าสิมาเข้าถึงแก่นถึงความเข้าใจหมอลำอีหลีก็มาอยู่นี่เพราะว่า พี่ๆแม่ๆช่วยบอกช่วยสอนค่ะคือพี่แพรวาแม่ยิ้มจั่งซี้นะค่ะคืออ้ายโบ้พี่แจนอย่างเงี้ยรุ่นพี่พากันช่วยบอกช่วยสอนเอาเคี่ยวเข็ญกันตั้งแต่รอบมินิคอนเสิร์ตตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลเลยอะค่ะแล้วเพิ่นก็พากันช่วยบอกช่วยสอนมาก็เลยเข้าใจไวเรียนรู้ไวเพราะว่าอยู่นำคนเก่งมันก็เข้าใจง่าย
ทีนี้ผลงานเพลงผลงานอะไรที่เราฝากเอาไว้แล้วแฟนๆจำได้แฟนๆชอบประทับใจ
ถ้าบอกแล้วถ้าเป็นตอนนี้เลยนะคะก็มีบ่โสดบ่อนุญาตให้จีบแล้วก็เพลงที่เป็น viral แรงตอนนี้คือ
อ้อ
ลารักกับสมน้ำหน้าเจ้าของสมน้ำหน้าตัวเอง
อ๋อเออ
แม่นก็สิถูกใจแม่ๆแหน่จักหน่อยก็สมน้ำหน้า
ร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหมอ่ะที่เป็นไวรัลตอนนี้
กับลารัก ได้
เอาเพลงไว้แล้ว
โสดอนุญาตให้จีบ
บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบ
อ่าครับ
มาโสด
ถ้าอ้ายโสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเมิดละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจั่งบักอ้าย
เราเพิ่มเติมไหม
นิดนึง
ฝากถึงแฟนคลับ
ความฝันของหมอลำสาวคนนี้คืออะไรคะ ความฝันของหมอลำสาวคนนี้คืออะไรคะ
อยากมีโอกาสได้โชว์ในแบบรูปแบบคอนเสิร์ตเดี่ยวอยากโชว์ศักยภาพให้ แฟนเพลงแฟนหมอลำได้เห็นเต็มที่ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังดีใจแล้วก็ยังภูมิใจกับสิ่งที่เฮ็ดตอนนี้อยู่อันนั้นขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแบบ อยากมีโอกาสได้เฮ็ดคือจั่งพี่แอนอรดีเป็นคือจั่ง
อ๋อ
อ๋อ
แม่นค่ะคือจั่งพี่
พี่
ใหม่พัชรีอิหยังจั่งซี้แม่นมันเป็นรุ่นพี่เรา
ไม่พัชรีเนาะเออ
ได้ถามว่าเบอร์ใหญ่ๆอย่างนั้นเอาอะไรมาสู้เขาเออ
เออ เราต้องงัดอะไรไปสู้กับพี่ใหม่พัชรีแล้วดีเออ
แล้วก็บอกว่าหนูบอกกล้าสู้
<chuckles> บ่กล้าแต่หัวเปรียบเทียบแต่ว่าถามว่าอยาก
<laughs>
เดี๋ยวผู้
ทำ
อยากเป็น
จัดการวงเขาได้ยินแล้วเขาเปลี่ยนตัวนะบอก
เอ๊ยไม่ได้นะ
<laughs>
ฮะ
หนูไม่เปลี่ยน <laughs>
ไม่ได้ต้องห้ามเปลี่ยนเนาะ
ไม่ต้องห้ามเปลี่ยนเด้อ
ฮะ
ฝากไหม
เออ
ฝากหน่อยแบบแฟนคลับหรือแบบอ้อนขอกำลังใจแบบคนที่ support หนูอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ โด่งดังลูก
ค่ะก็อยากขอกำลังใจค่ะจากแฟนเพลงแฟนหมอลำค่ะช่วยสนับสนุนแอนนาน้อยเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องค่ะศิลปินที่ดีที่เด่นที่ดังไปบ่ได้คันขาดการสนับสนุนจากแฟนเพลงแฟนหมอลำ คอยบอกคอยสอนคอยโอบอุ้มค่ะ แล้วก็ คอยๆอยู่ข้างๆทุกๆก้าวย่าง อนาคตบ่ว่าสิเติบโตขึ้นหรือว่าสิยังอยู่ส่ำนี้ก็ยังอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเบิ่งช่วยแยง ค่ะ
เอ๊ะแป๊บหนึ่ง
โอเค
เอ๊ะทีนี้เป็นหมอลำหน้าใหม่อย่างเงี้ยครับ ทางวงทางอะไรเขาวางไว้ให้เล่นคู่กับใครใครเป็นคู่เราอะไรอะไรอย่างงี้มีไหม
อ๋อ มีค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึง
มีค่ะ ก็คือตอนนี้ทางวงเรารำสองเรื่อง ก็คือทุกศักดิ์มีดีสากซัว แล้วก็เป็น สายเลือดทรพี ถ้าสายเลือดทรพีนี่รำคู่น้าเดี่ยวค่ะน้าเดี่ยววงศธรแต่ว่าเรื่องทุกศักดิ์มีดีสากซัวนี่ก็คือเป็นลูกสาวหล้าผู้น้อยกว่าหมู่ยังบ่ทันละมีแฟน ก็สิยังโสดอยู่ก็จะ
แล้วเราสองคนนี้ใครเป็นคู่จิ้นเรา
ฮะ
สองคนนี้ใครเป็นคู่จิ้นเรา
ไม่มีคู่จิ้นนะ <laughs>
จิ้นเดี่ยวจิ้นตัวเอง
ไม่แต่เดี๋ยวนี้นางเขาต้องมีคู่จิ้นนะ
อืม
ก็ต้องมีคู่จิ้นหน่อยช่วยกันนะช่วยกันดังช่วยกันดังนะ
คุณถึงจะดังเออเราคิดยังไงเล็งไว้ยัง
อืม
เล็งไว้ยัง
ก็ต้องเป็นแบบยูริไงเห็นไหมเป็นแบบยูริอะก็เป็นยูริได้ไหม
<chuckles> ยังบ่มีคู่
ใช่ไหมอ่ะที่เหมือนหมอต้องมีคู่จิ้นต้องอะไรหน่อยแล้วแฟนๆเขาจะเอาใจช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออเหรอ
อ๋อรอให้แม่ๆจับจิ้นเองดีกว่า
เรามีไหม อ๋อ
เผื่อว่ามีผู้ใดเคมีตรงกันนะแม่ๆน่าจะชอบ
แล้วจากที่หนูเล่นๆมาหนูคิดว่าหนูเหมาะกับใครคะ
เออปวดหัวหมดทุกคนเลยค่ะ แต่ละคนนะพระเอกนางเอกระเบียบขี้ดื้อกันหมดเลยปวดหัวมาก เวลาอยู่ด้วยกันน่ะเหมือนจับกระปูใส่กระด้งเว้ยแล่นวิ่งชนนั่นชนนี่เหมือน
<laughs> แต่พวกอะไรกันเนาะ เด็กคือเด็กน้อยเนาะ
<laughs> ใช่ลางมื้อย่างพากันย่างไต่กำแพงเล่นก็มี
เออ
<chuckles>
แต่ก็สนุก
สนุกค่ะแบบอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ ก็แม่นพ่อเอก็จะปวดหัวแหน่นิดหน่อยค่ะ <chuckles>
ไม่ไปไหนแล้ว
ใช่
อ่า
โอเคขอบคุณหนูครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ